เอาละครับท่านผู้ชมเรามารู้จัก 5 เกมแตกง่ายค่าย PG ปี 2023 กันครับ และในแต่ละเกมมีอัตราการแตกที่สูงที่สุดในปี 2023 นะฮะ จะมีเกมอะไรบ้างนะฮะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับคุณผู้ชม อันดับที่ 5 ขุมทรัพย์แห่งเอสเทคเป็นเกมที่ครองใจคนทั่วโลกตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปัจจุบันปี 2023 และยังเป็นเกมที่มีอัตราการจ่ายที่สูงที่สุด และยังมีโอกาสที่จะเข้าหมุนฟรีถึง 2 ครั้ง อันดับที่ 4 Cocktail Night เกมสล็อตสาวสวยกระตุกจิตกระชากใจ ที่ยังมีคนเล่นจนถึงปัจจุบันปี 2023 ครองใจคนทั่วโลกด้วยรางวัลหมุนฟรีและตัวคูณที่เป็นเอกลักษณ์ อันดับที่ 3 มวยไทย PG ท่านจะได้รับประสบการณ์หมัดเท้าเข่าศอกแบบไม่เหมือนใคร Exclusive เต็ม 2 ลูกตาของท่าน และที่สำคัญท่านจะสามารถเข้าฟรีได้ถึง 2 ครั้งติดในเกมมวยไทย PG อันดับที่ 2 มาจองเว และเขาได้ทำลายสถิติผู้เล่นพร้อมกันมากที่สุดทั่วโลกถึง 20 ล้านคน ด้วยหน้าตาการเล่นที่ไม่เหมือนใครและอัตราการจ่ายที่โดดเด่นมากกว่าคนอื่น เขาถึงมี 2 ภาคมาจองเว 2 อันดับที่ 1 Way of the Gilen วิถีแห่งกิเรน เกมสล็อตที่มีอัตราการจ่ายที่สูงและตัวคูณที่มากเป็นพิเศษ ขอแค่คุณได้เข้าฟรีสักครั้ง คุณจะรับรู้ถึงการจ่ายที่มากกว่าปกติ แนะนำลองเลย Way of the Giren เอาละครับท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับกับ 5 เกมค่าย PG นะฮะ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะทดลองเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็ไปกันได้เลยฮะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ